เปิดตัวภาพยนตร์ตัวแทนประเทศไทยชิงออสการ์ จี ดี เอช รายงานว่าภาพยนตร์ One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ เป็นตัวแทนภาพยนตร์ไทยเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดนิยม สำหรับ One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ นำแสดงโดย ต่อ ธนภพ ไอซ์ซึ ณัฐรัตน์ วี วิโอเลต กำกับแสดงโดย ณัฐวุฒิ พูนพิริยา อำนวยการสร้างโดย หน่อง กาไว